ครับสวัสดีครับพี่น้องเข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนรักเกษตรครับ วันนี้ก็ มาเกี่ยวข้าวครับ วันนี้เป็นเกี่ยวข้าวเจ้า ท่งสุดท้ายนะครับ เป็น หน้าพ่อครับ ก็ หนุ่มเมืองชล มารักเกี่ยวข้าวพ่อครับ พ่อบ่อยู่พ่อไปแก่กล้วย หนุ่มเมืองชลได้ มาเกี่ยวข้าวครับ หน้าพ่อครับบ่เป็นหน้า หนุ่มเมืองชลหรอกครับ กะ หน้า ทงหน่อยเพิ่น สิบเอ็ดไอ ทงใหญ่บ่ได้เกี่ยวบ่ได้ถ่ายครับมัน อุปสรรคมันหลายครับเลยบ่ได้ถ่าย มันก็เป็นยุ่งๆแน่ บ่ได้ถ่ายมาให้พี่ให้น้องเบิ่งกะเขาพ่อเรากะ เฮ็ดไว้งามพอสมควรอยู่ครับ คือสิพ่อได้แบ่งปันให้ลูกใส่อยู่หรอกครับปีนี้ กำไรเขากับบ่หลาย อ่า กำไรรอดเพื่อนพี่น้อง กำไรเขาพอหนุ่มเมืองชลนี่กำไรรอดเพื่อนปีนี้ คิดว่ารอดเพื่อนแน่ครับมันราคาเขาบ่ดีครับเขาก็บ่งาม เขาบ่งามพอสมควรครับ ครับจัง ติดตามช่วงต่อไปครับหนุ่มเมืองชลจะถ่ายมาให้เบิ่งไปเรื่อยๆครับ กำลัง เริ่มลงให้แรกครับของลงหน่อยครับ ครับ ยังเกี่ยวอีกอยู่ครับบ่ท่าน แล้วครับลำบาก เกี่ยวด้วยความลำบากครับ ว่ามัน เกี่ยวยากครับมันหยาหลาย ตอนนี้ก็เป็นเวลาจังโมงเนี่ยนี่ เป็นว่าเวลาทุ่มกว่าครับ จาก บ่ายสองโมง มาถึงตอนนี้ก็เวลาทุ่มกว่าครับ ประมาณสิบเก้านาฬิกา ยี่สิบนาที ยังอีกประมาณ ไร่เศษครับ บ่ได้เข้าครับพี่น้องเอ้ยมีแต่หญ้า กะ ทางนี้ก็เป็นพนักงานขนเขา รับไปนำนะครับ
นั่นน่ะพ้นกันไปรับ
เพิ่นรับครับพนักงานขนเขา ครับ ลำบากได้ครับ ก็ได้อยู่ในความลำบาก ยังบ่ทันแล้วครับ ตั้งแต่บ่ายโมง จนถึง สิบเก้านาฬิกาประมาณสองทุ่มแล้วครับก็เสร็จ เสร็จ ภารกิจ เกี่ยวข้าวเจ้าครับโอ้ยลมก็แห้งพี่น้อง ลมแห้งลมแต่เช้าพุ่นโอ้ยลมแห้งลมหนาวครับ เป็นบรรยากาศ เกี่ยวเขา เขาก็บ่งามบ่หลายดอกครับมันขึ้นดงคันแท้ยากคันแท้มันสูงครับบางทีคันแท้ คันแท้กับคันหน้านะครับมันสูงครับ ขึ้นยาก ครับ รถเกี่ยวกับเกี่ยวแบบทุลักทุเล ครับ บรรยากาศตรงไฮ่ตรงนา เดือกเดือกเดือนเดือน <laughs> ยังสู้กันบ่ท่านยศครับ สู้กันต่อไปครับ เป็น เขาก็บ่หลายๆครับ ว่าสิลากพ่อใหญ่ไปขายจากเที่ยวว่าซั่นเขาก็ได้เที่ยวเดียวครับเที่ยวสองบ่เต็มหรอกครับ เที่ยวสองก็สิประมาณเต็มกระบะนี่แหละครับ บ่ได้บ่จักตัน บ่ได้ไป ไปเที่ยวเนาะครับเนาะ <laughs> หารอเที่ยวงานปีใหม่ <laughs> ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝาก พี่ฝากน้อง ท่านชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ กด ซับสไครบ์ นำแน่ให้หนุ่มเมืองชลเพื่อเป็น กำลังใจให้หนุ่มเมืองชลเฮ็ดคลิป ต่อๆไปครับ ครับ บ่มีหยังได้หรอกครับถ่ายทงให้ทงหน้ามาให้พี่น้องเขาเบิ่งบรรยากาศลมเย็นๆตอน กลางค่ำกลางคืนเกี่ยวข้าวเกี่ยวนาต่างเก่าต่างใหม่ครับสมัยก่อนนี่ก็ ใส่แรงงานคนเกี่ยวเดี๋ยวนี้ก็เอา เครื่องจักรเครื่องยนต์เข้ามาครับก็ขาดทุนกันไปบ้างครับ ปีนี้บ่หวังกำไรเด้อครับ ขอเอาทุนคืนก็พอแล้วปีนี้ข้าวก็บ่งาม ฝนก็แรง ราคาข้าวก็ตก อ่ะ สู้กันต่อไปพี่น้องเลย สู้สู้สู้ อ่า บ่แต่บ่ขาดทุนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าหนุ่มเมืองชลก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ